มานะครับ อะไร
ไปเลย
พี่เบิร์ดกับฮาร์ดมาเลยค่ะ
อ่ะครับผมสำหรับงานวันนี้ครับผมอะไรยังไงกันบ้าง
วันนี้ตื่นเต้นมากคือหนูอ่ะเออรับรู้มาว่า Shark เนี่ยเขาเพิ่งเปิดตัวผลิตภัณฑ์ไปอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเราอ่ะเป็นเกียรติมากที่เขาเชิญเรามาวันนี้แล้วรู้สึกว่าเครื่องเขาว่าเราเคยไปลองใช้แล้วที่บาบายแล้วมันใช้ง่ายจริงๆแล้วก็สะดวกสบายกับคนยุคนี้มากแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ว่าเราจะมีแฟนหรือเราจะโสดหรือแม้กระทั่งเราจะแบบว่ามีคู่มีความรักมากๆหรือมีความสุขมากๆอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะทำความสะอาดได้อย่างง่ายดายโดย Shark ไง
ถูกต้องค่ะยังไงคะมะเขือ
รู้สึกดีมากเลยค่ะ เพราะว่าตั้งใจไว้ว่าปีนี้อยากเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะเพราะ
จะแต่งงานแล้วเหรอแม่
ก็คือต้องนิดนึง
ว้าว
คิดฝันไว้ก่อน
ลดลด
ก็คือเริ่มด้วยการที่เราต้องเป็นแม่บ้านแม่เรือนก่อนนะคะ แล้วเป็นคนที่เป็นคนไม่ค่อยทำความสะอาดบ้านเพราะใช้ผู้ชายทำ
อุ้ย
นะคะ เพราะมีแฟนนะคะ
อวดค่ะอันนี้เรียกอวดนะคะ
แต่ว่าวันนี้มาลองช้าจริงๆลองมาก่อนแล้วแบบอินทนนท์แล้วรู้สึกว่า
เออลองแล้ว
เฮ้ย มันใกล้แล้วเราใกล้จะจะมีผัวจริงๆแล้วเป็น
เนาะ
feel นี้ค่ะ
ค่ะส่วนพี่จูดี้เองก็ต้องบอกว่าเป็นเกียรติมากที่เอ่อ Shark เอ่อเฉพาะเครื่องดูดฝุ่นตัวใหม่ CleansenseIQ Plus นะคะที่เชิญพี่มาร่วมงานนะครับต้องบอกว่าเป็นคนที่ขี้เกียจอยู่แล้ว พื้นฐานเป็นคนขี้เกียจทำความสะอาดบ้าน
เมื่อกี้เธอบอกว่าเธอเป็นคนชอบทำความสะอาด
ฉันชอบทำทุกอย่างยกเว้นทำความสะอาดบ้านแต่วันนี้ตัวเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยมันเป็นนวัตกรรมที่ใหม่มากฉลาดและทรงพลังที่ทำให้รู้สึกว่าทุกอย่างง่ายหมดเลยโดยเฉพาะตอนแข่งขันเนี่ยเห็นไหมคะว่าจะเป็นฝุ่นหรือว่าเศษผมอะไรอย่างเงี้ยทำให้ง่ายมากสำคัญที่สุดสำหรับยุค พี เอ็ม สองจุดห้า คือ ฝุ่นไม่ฟุ้ง
ฝุ่นเยอะ
ใช
กระจายและจัด่การตัวเองได้ที่สิ่งที่ชอบที่สุดค่ะ
ใช่เลิศ
ตัวตัวเราแล้วเรียกงานบ้านเนี่ยชอบทำอะไรกันมากน้อยขนาดไหน
หนูชอบทำทุกอย่างเลยนะ เพราะว่านั่งไม่ว่าจะเป็นการล้างจานถูบ้านกวาดบ้านปูเตียงอะไรอย่างเงี้ยหนูทำได้ดีมากเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เราอ่ะเออเคยไปฝึกงานที่ต่างประเทศคือ work and travel อะครับแล้วมันเหมือนแบบมันได้ใช้เซนส์ตรงนี้หมายถึงว่าเราก็เหมือนกลายเป็นว่าเป็นคนมีระเบียบไปในตัวแต่ว่าณตอนนี้เวลาเราทำงานเยอะๆแล้วเราไม่มีเวลาทำงานบ้านอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าสิ่งนี้ตอบโจทย์มากๆใช่
ใช่ตัวพี่จูดี้ตรงข้ามของนนท์คือพี่จูดี้ไม่ชอบล้างจานและก็ไม่ชอบทำความสะอาดบ้านแต่จะไปทำอย่างอื่นไปทำกับข้าวไปเตรียมของอะไรอย่างนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยถ้ามีตัวนี้เข้ามาอยู่คนเดียวไม่ทำก็ไม่ได้แต่ทำแล้วทำแล้วก็เครื่องฉลาดขนาดนี้แล้วก็มีประสิทธิภาพขนาดนี้มันมันทำให้พี่จูดี้ตอบโจทย์มากใช่ครับ
อ่าพี่จูดี้
เผื่อเป็นคนชอบล้างจาน
ใช่พี่ชอบล้างจานเหมือนกัน
แต่ว่าเป็นคนเป็นคนไม่ค่อยชอบกวาดบ้านเพราะว่าฝุ่นมันคุ้งคลุ้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันต้องมีหลายอย่างพอแบบได้ลอง
ใช่ไหม
Shark CleanSense ไอ คิว Plus อะเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันง่ายขึ้นแล้วเรารู้สึกฉันอยากทำงานบ้านและการทำงานบ้านอะคือเคยไปเรียนจิตวิทยาอะไรอย่างเงี้ยมาเขาบอกว่าถ้าทำงานบ้านบ้านสะอาดจิตใจข้างในเราจะก็สะอาดเช่นกัน
อันนี้อันนี้เชื่อนะเชื่อนะ
เชื่อไหม
เวลาทำความสะอาดบ้านใหม่ๆอ่ะใจมันแบบว่าดูว่างเปล่าดูสดใส
น่านั่งนะน่านั่ง
เออ
ใช่
บ้านน่านั่งนะ
มันมี feel อ่ะ
ใช่ แต่สำคัญที่สุดนอกจากใจสะอาดแล้วเนี่ยผู้ชายจะมองว่าอุ๊ยผู้หญิงคนนี้ดูแบบ พี่กับเราคือเคยมีแฟนพี่เคยมีแฟนมาบ้างเขื่อก็มีแฟนใช่แต่คนไม่มีแฟนไม่เข้าใจไม่เข้าใจอยู่แล้ว
โอ้เยอะเลย เขาไม่เข้าใจหรอก
หนูเคยมีค่ะเคยมีแต่ว่าตอนนี้ไม่มี
นานหรือยังนานหรือยัง
ก็ทศวรรษหนึ่ง เราเป็น feel ชอบใช้ชีวิตคนเดียว
อ่าเราชอบหรือจำเป็นต้องใช้
มีความสุขดี
แต่ว่าเรามีเครื่องมือนี้เราก็ไม่ต้องมีแฟนก็ได้อย่างนั้นหรือเปล่า
ถูกพี่เบิร์ดถูกเลย
ไม่มีแฟนไม่ได้ค่ะ ทุกคนต้องการความรัก
เออ
ครับผม
แต่เราเตรียมพร้อมไว้ก่อนได้
เตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมไว้ก่อนได้เพราะเราสามารถที่จะดูแลตัวเองไปก่อนเพื่อที่ว่าเราจะได้ดูแลเขาได้ในอนาคตอ่า
เอออันนี้ก็จริง
เครื่องมือของเขาก็ถนัดมืออะไรอย่างนี้นะ
ถนัดมือมากปรับได้เลยใต้ซอกใต้ซองอะไรก็คือได้หมด
ชอบอันเนี้ย Multiflex
อัลติเฟกเลิศจริง
มันมันมากกว่าถูพื้นอ่ะมันมากกว่าดูดฝุ่นที่
ใช่
ถูก
ใช่
พื้น
ต้องครับ
เลิศมาก
อ่ะฝากกันอีกทีนึงครับผม เชิญชวน
ก็เชิญชวนทุกคนนะคะนี่เขาเปิดตัวแล้วที่ Power Buy นะคะ Shark CleanSense IQ Plus นะคะเป็นมากกว่าเครื่องดูดฝุ่น
ถูกต้องครับ
เป็นอะไรที่เก๋มากเป็นอะไรที่เหมาะกับคนยุคนี้สมัยนี้มากๆเลยค่ะแล้วจะบอกเลยว่าไม่ต้องเสียใจแน่นอนนะคะคุณจะไม่เหนื่อยอีกต่อไป
ถูก
ถูกต้องค่ะ น้องนนท์คะ
โสดครับ
<laughs> และช่องทางการจำหน่ายก็มีหลายที่นะมีทั้งเออ
ไอเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่สิหมายถึงตัว product ไงเออมีทั้งเออเซ็นทรัลออนไลน์ใช่ไหมฮะแล้วก็เอ่อ
อ่า
Power Buy ใช่ค่ะ
โอบาย หาซื้อง่ายควร
หลายที่ค่ะค่ะ
หลายที่
ซื้อมากเดี๋ยวหนูจะซื้อ
มาลองได้นะมาลองได้ที่ Power Buy Central
เสิร์ชนะคะ